85ลงได้ตอนนี้
Yeah.
จะล็อกกับบ้าน
That's your motherfucking last shit I say. Yeah. Real for motherfucker. I'ma say what I wanna say. I'ma do what I wanna do, man. You know what I'm saying, man. Fuck all y'all, fuck all y'all, man. Yo. They still wonder who the fuck I am. P9D, yes, I will be the best I can. Fuck you who try to fuck my plan. They will never know how to handle thing into the place I stand. ฟังกันให้ดีแล้วกูจะบอกอะไรให้ ว่าที่ไหนต่ำที่ไหนสูงที่ไหนไพ่แค่พูดว่า respect คงไม่มีใครที่ไหนให้ไอ้พวกหูเหี้ยมึงไม่ต้องบอกเลยคนไหนใช่เย็ดแม่งแม่งคิดจะดิดกูมันเหี้ยกันอย่างกษัตริย์ข้างในประวัติมึงลองไปพลิกดูเปรียบน้ำลายพวกแม่งก็เหมือนกับพิษงู The truth is I don't wanna fuck with all these fools stupid and a pit bull. มันก็มีบางทีที่โปรดสัตว์และในบางทีก็มีที่พวกสถุนมันรุมระโดดกัดคิดอยากจะเป็น MC แต่มีแค่โจทย์หัดแล้วอย่าได้คิดจะเอาไปแพ้กันว่า skill แล้วก็ rhyme พวกมึงโหดจัดเห็นพวกมึงแล้วกูตลกสัตว์เพราะว่าอยู่ในเกมป๊อกแต่ว่าพวกมึงก็บอกให้กูหลบฟลัดเพิ่งหัดแล้วแต่ทำเป็นสดสัตว์แฟนคลับเชิญเลยครับอวยโคตรกระจอกที่พวกมึงปกปักกูบอกให้มึงไปรักษาถ้ารามมึงป่วยแล้วโชว์คุยอะไรกันนักหนา skill มันห่างกับกูจนเกินจะนับหลางงเหมือนกับเดินอยู่พงไพรไต่เขาแล้วก็นับผาเฮียมึงคิดจะเป็น P1 2 3 for me no แต่งตัวกันดีแต่ rhyme อย่างกันนีโมกูต่อให้มึงอย่างน้อยแม่งต้องมีโลแม่มึงรวยได้ไงไปถามก็ซาในว่าที่โพวงการเนี้ยมันเลเวลอนุบาลจำใส่กระบาลนอกจากรามมึงอย่าอันตรพานคุยคนเคยเห็นเคยเจอกันมาตั้งนานสุดท้ายพวกแม่งก็โชว์กันหมดเลยสั่นแล้วก็ดานกูก็ยังไม่เห็นเลยว่าใครแม่งจะเก่งเท่ากับเรียวรับให้ได้เก่งเท่ากับเรียวมีแต่คนเห่าให้กับเรียวแล้วก็พยายามจะผูกเพื่อมาเป่าสายไฟให้กับเรียวมันก็มีบางทีที่คิดแล้วก็คิดคิดให้มันคิดอะไรทำไมกูเจ็บขั้นแบบนิดนิดต่อให้10 10กูไม่ได้หลงแม้แต่เดียวในพวกนี้ไม่มีเลยที่จะกำแม้แต่เคียวมึงก็บอกไปดีว่าหวังแต่รวยแฟนคลับมึงก็เป็นในพวกผู้หญิงหวังแต่คุยหาว่ากู
มันวนไปตีกันปล่อยมันเลย
ในอู่ไม่ยิงหินสี่ผมงงว่ะ
หัวแม่ง 35%ยังอยู่เหมือนเดิมสุดว่ะ
ไม่ต้องพูดนะพี่ไม่ต้องพูดนะ
เออเลยไปแล้วตอนแล้ว
โง่เลยดิโง่ควายทำไม่ได้ไหนอะไรเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยหลัง
สุดท้ายก็ถึงเวลาที่คุณต้องเลือกบ้างทำอย่างกันไม่ได้ก็แปลว่าอยู่กันคนละเชือกได้อย่านึกว่าไม่มีใครเขาที่จะทวง
อุ้ยตายเลย
มากันครบจบกระบวนวันเห็นเหมือนตอนฝนตกที่หมูไหลไปรวมกันเรียกกันมาบรรจบครบรามให้มึงรวมกับคุย
ปั๊บอยากเล่นไอ
เจ็ดแม่พวกมึงคิดว่าพวกมึงเป็นใครไว้สัตว์
เดียว
เข้ามาเลยดีกว่าเฮียมึงทำเพลงด่ากูมาเลยดีกว่าไอ้สัตว์
จัด
ต่างคนต่างอยู่ไม่เป็นใช่ปะเฮีย
พี่ว่ามันดิมันจะดิมัน
เอาไงมึงบอกว่าอะไรไอ้สัตว์แล้วไม่ว่ากันทั้งวงการเลยเฮีย
มันอยู่ใต้อุ่มใต้อุ่มใต้อุ่ม
มันไล่อยู่มันไปไหนแล้ววะ
โง่
หมด
เดียดหมด
สวยสวย
แล้วในบ้านแข็งมันมีตัวมาวิน
ตายโอ้ตาย
ดันได้ปะดันได้ปะ
พี่แน็กหลังรถ
จะเข้าจะเข้าจะเข้าออกมาปาดได้ปะตั้งโลกเจ็บมากเจ็บมากตายตาย
Yo, check this out, yo.
ไอ้หน้า รักมึงไม่กระจอกอ่อนหัดคุยเลยพวกลูกอีดอกหอกหักโอยสัตว์ไอ้หน้าไม่มีงานให้พวกมันหลอกตอกบัตรเข้ามาใกล้ๆกูจะได้ตบให้ถนัดโถยสัตว์ไอ้หน้าหีรู้แล้วว่ามึงอยากจะมีบทกูมันเหี้ยแต่พวกมึงมันดีหมดคนตลกไอ้หน้าหีอยู่ดีๆก็อยากให้สะบัด
มันยังไม่ถึงเวลา
แม่เตรียมท่องนะโมคนละจบท่อสดไอ้หน้าหีอย่างพวกมึงไม่โคตรจะเสียเวลาในไทม์ไลน์ไม่ดังมาก
พอแล้วให้ตีสี่
แล้วไหนจะกล้าอาย I don't fucking need the กูจะเล่นไทม์ไลน์แล้วไหนอะเก่าไหนอะปางตาย เศษทางเสียการเหน็บเศษขยะในวงการกูแม่งไม่น่าเก็บแค่จับพวกมึงใส่กูดูแล้วไม่น่าเข็ดน่าจับมาถุยน้ำลายใส่หน้าเอาแม่งให้หน้าเจ็บนึกว่าเฟี้ยวแต่พวกมึงเสี่ยวกันทั้งแคมป์ดาบเดียวสะพายแล่นได้ครบทั้งแอคทั้งแม่งปากบอกมีคุณภาพแต่ว่ายังกัก
ตายเหี้ยระเบิด
กูส้นตีนกูไว้มากๆเดี๋ยวแม่งได้วับ
กำแพงเดียวตัวเดียวกำแพงเดียว
ฟังแค่กูก็พอไม่ต้องให้แม่
เหนียวว่ามีนะ
ด้วย
ตัวเล็กตัวเล็กตัว
มือมึงเก็บไว้ไหว้พ่อมึงด้วยถูกจำไว้ด้วยลูกแต่พี่มึงได้แค่ดิดกูด้วยลูกไอ้หน้าหีรักมึงแม่งกระจอก
ในบ้านในบ้าน
คุยอะไรพวกลูกอีดอกหอกหักเจ็บสัตว์ไอ้หน้าหีไม่มีงานให้พวกมันหลอกตอก
ตายตายตายไม่ตาย
ใจได้ตกให้ถนัด
เจ็บมากหน้ากูหน้ากู
รู้แล้วว่ามึงอยากจะมีบทกูเหี้ยมึงดีหมดโคตรตลกไอ้หน้า
ตาย
อยากให้สะบัดเย็ดแม่งจะยอมคนละจบสดไอ้หน้าเชิญอยากเป็นหอกคู่แพร่
นี่เป็นห้า
ใช่ให้พ่อมึงตายยอมรับว่ามีอยู่บ้าง
ตายสอง
จัดอันดับให้ใครจะอยู่บนหรืออยู่ล่างกูได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ทำไมพวกแม่งยังอยู่บ้านไหว้กูดิมึงไหว้กูเหอะไหว้ทั้งวงการไม่เชื่อมึงตามไหว้ดูเหอะไอ้พวกที่ด่าไหว้กูหมดแม่งไหว้กูเหอะอยากรู้ว่าเรียวไม่เรียวง่ายๆเลิกเสือกกับค่ายกูเหอะพ่อแม่มึงไม่เคยสอนสั่งและไม่สอนสับอยู่กันแล้วว่ากูว่ากันเลยหลอนหนักนั่งดูมึงหัวร้อนตอนมึงหลอนแต่ไม่หลอนกลับเชิญเลยตามสบาย
อันนี้สามด้านอะ
พวกหลอนจัดตามกู
อันนี้ตายหนึ่ง
มันก็คงนาน
ไม่ตาย
ลอกกูกันหมดทั้งวงการกูลงคำไปกี่พยางค์แม่งก็ลงตามในใจคุณไปบอกให้รีบเดินเคียงเรียงมาลงดาว
ข้างล่างมีนะ อันนี้ตายหนึ่ง
รักมึงแม่งกระจอกอ่อนหัดควยในพวกลูกอีดอก
ดวงขอด่วนๆเลยเถอะ
สัตว์ไอ้หน้าหีไม่มีงานให้พวกมันหลอกตอกบัตรเข้ามาใกล้ๆกูจะได้ตบให้ถนัดโถยสัตว์ไอ้หน้าหีรู้แล้วว่ามึงอยากจะมีบทกูเหี้ยแต่พวกมึงมันดีหมดคนตลกไอ้
ตายสองแล้วแฟนจะตายสองแล้วเลย
อยู่ดีๆก็อยาก
ระเบิดหมดเลย
เย็ดแม่เตรียมท่องนะโมคนละจบท่องไอ้หน้า
นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่มันจะเข้าห้องไอ้นี่ ใช่ตัดได้ตายหนึ่ง ตายสอง บนหลังคามีป่ะ
Fuck all yo motherfuckers ดูไรมีน้อย สักพักเริ่มมีหลักมีร้อยพอเสียประโยชน์พูดให้มีดาบมีร้อยพูดใส่พวกกระจอกให้ลูกอีดอกมีคล้อยค่อยมาคุยกับกูอีกทีตอนที่
เกิดละ
ตายสอง
ตอนที่มึงหยุดพยองสมองไม่เมาอึนเชิญมึงร่วมฉลองไปพร้อมกับเงามือเดี๋ยวก็รู้ว่าวงการนี้ไม่เอากูหรือไม่เอามึง รักที่แม่งกระจอกหอกหัก
คุยแล้ว
ลูกอีดอกหอกหักโถยสัตว์ไอ้หน้าหีไม่มีงานให้พวกปลอกตอกบัตรเข้ามาใกล้ๆกูจะได้ตบให้ถนัดโถยสัตว์ไอ้หน้าหีรู้แล้วว่ามึงอยากจะมีบทกูเหี้ยแต่มึงมีบทโคตรตลกไอ้หน้าหีอยู่ดีๆก็อยากให้สะบดเย็ดแม่เตรียมท่องนะโมคนละจบทำเป็นสดไอ้หน้าหี Get back home and fuck yourself. เหี้ยมึงคิดว่าพวกมึงเป็นใครวะไอ้สัสพูดเหี้ยอะไรก็พูดนะไอ้เย็ดแม่บ้าเปล่าวะไอ้เหี้ย
มาแล้วบ๊อบมันอยู่
แม่ง